เพิ่มความแข็งแกร่งด้วยระบบใหม่ไม่เกี่ยวกับคอร์ for Ranger ไม่ใช่ละ Skill Ability Gem System นะ วันนี้มาทำให้คุณแบงค์ ก็ช่องเรามาถึง สี่สิบหก sub แล้ว โอ้รถวิ่งรถวิ่ง <laughs> รถวิ่ง ก็ระบบไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายครับผม ก็ระบบจะถูกเพิ่มมาที่เมนูด้านซ้ายมือนี่ปิดเปิด ปิดเปิด ปิดเปิดนี่พูดแบบนี้สองรอบแล้วเนี่ย นี่คลิกเข้ามาก็จะเจอสามเมนู เมนูแรกเลยคือ Gem Equip หรือที่ติดตั้ง gem skill นั่นเองนี่คลิกไปก่อน อ่าอาจจะกระตุกกระตักช้าเช้มั่งนะ เห็นไหม หนึ่ง skill ใส่ได้ห้าเม็ดกันเลยทีเดียว แบบไม่ซ้ำ โอเค ไปไปเมนูที่สองกันดีกว่า เมนูที่สองนี่คือ เอาเมนูนี้ก่อน เมนูที่สามก่อน Gem Compose ก็คือการเลื่อนระดับ gem skill นั่นเองนี่ไหมติ๊กเลยเอาขั้น N ใส่เข้าไปทั้งหมดปึ้ง มีโอกาสที่จะเลื่อนขึ้นหรืออยู่ที่เดิมนั่นเองอ่ะเมื่อกี้อยู่ที่เดิมอ่านี่ up up ขึ้น up ไปขั้นต่อไปอ่ะเลื่อนขึ้นวะ โอเคนี่ใส่เข้าไป เออได้ไหม อีกก้อนอีกก้อน อุ้ยอุ้ยรั่ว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  อ่าค่อยๆไปครับผม ขึ้นนะปุ๊บอ่าเอ็กจีสักเม็ดตัว ปุ๊บโอ้โหติดด้วย เอ็กจี เราได้เป็นเพิ่มความแม่นยำ นะโอ้ยคุณแบงค์คอมเมนต์มาเลยชื่อตัวละครในเกมเดี๋ยวผมส่งไปให้ทางจดหมายเม็ดนี้เลย ผมคงไม่ได้ใช้ <laughs> ผมคงไม่ได้ใช้ ถามว่าไอ้เม็ดเม็ด gem เนี่ยมันหายจากไหนเนี่ยเนี่ย โอ้ยมีเป็นเคงครับมีเป็นเคงครับ นี่เวลา drop มันจะเป็นอย่างนี้นะนี่นี่เป็นถุงเขียวๆด้วยทุกคน มันก็ drop จาก dungeon ทั่วไปทุกดันเลยนะ แบบเดี๋ยวบางคนอาจจะงงว่ามันจะมีดันดันนะมันทางไปดันนะมันไปยังไง เดี๋ยวไว้ อี พี หน้ามารีวิวให้ดูนะว่าแต่ละดันมันไปยังไงกันบ้างแบบทุก dungeon เลย พร้อมกับพาไปดูอุปกรณ์ใหม่ล่าสุดจากเซิร์ฟเซิร์ฟไต้หวันปะ ว่าใส่แล้วเป็นยังไง นี่นี่คุยคนนี้ อ่าเผื่อแบบบางคนแบบอยากจะไปเลยไงนี่เกาะลอยฟ้าใช่ไหม ก็จะมีร้อยห้าสิบกับร้อยแปดสิบมันก็จะมี เสก อยู่ในเนี้ย เอาแบบง่ายๆก่อน ดันไหนก็ได้ทุกคน แล้วเวลาฆ่าบอสนะมันจะได้กล่องไอ้นี่มาด้วยนะนี่เนี่ยเนี่ยกล่องเนี่ยกล่อง gem skill เนี่ยเปิดแล้วมีโอกาสได้แบบระดับแบบ สูงนะนี่นี่ ก็จะมีแล้วแต่นะมันจะมีอะไรมั่งก็ อาจจะขึ้นตารางให้ดูหรืออ่าไม่จำเป็นหรอกเพราะว่ามันส่วนใหญ่มันก็ได้อยู่แค่นั้นแหละนะอย่าไปคาดหวังเยอะ <laughs> เอาไปเปิดแล้วมันมีโอกาสได้ขั้นนู้นขั้นนี้ก็แล้วกันโอเค เมื่อได้ gem มาแล้วอัพยังไงไปตามตามสูตรเลยครับ gem setting นี่ให้ทุกคนใส่เข้าไปเลย ปึ๊บ แล้วก็ ผมเดี๋ยวผมอัพไปให้เลยนะ หรือว่าไปให้คุณแบงค์อัพเองดีกว่า อ่า ผมอัพให้ดีกว่าเออ นี่เห็นไหม ถ้าไปเลือกพระอาทิตย์เนี่ยมันจะเพิ่มครั้งละ สามจุดสอง เปอร์เลยนะโหถ้าได้สิบเม็ดหมดนี่คือเปิดไม่อยากตึงนะ ก็มันหลายพัน M เลยแหละ แต่ส่วนใหญ่เขาจะกดดาวกันนะติดง่ายนี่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  ผมจะกดแบบปกติให้นะคุณแบงค์โอเคสิบเม็ดไปเลย ครั้งละสองแสนห้านัวๆครับนัวๆครับโอ้โหยับยับยับ เออ เอาไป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  หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกเม็ด ถ้าถามว่า gem มีแบบไหนมั่งก็จะขึ้นตารางมาให้ดูเลยนะมี Attack Gem Heal Gem Assist Gem ตามนี้เลย โอ้มีอีกหนึ่งอย่างทุกคนสามารถเพิ่มเอ่อหน้าสมุด gem ได้โดยใช้ เป็นเหมือนสมุดแล้วก็มีเม็ด gem ฟ้าตรงกลาง อ่า อย่าลืมกดนำไปใช้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อี พี นี้ลาไปก่อน